นะครับผมนะครับ ก็ขอพบปะเพียงนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ท่านก็ขอให้ท่านได้รับสิ่งของที่พวกข้าพเจ้าได้นำมาถวายให้รับไปทานให้อิ่มหนำสำ
กำลังใจนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังใจ พิธีบวงสรวงนี้นะคะจะช่วยทำให้คณะของเรานะคะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะใน ป่า
จากโรคาพยาธิมือโกงมือเจ้าคนจริงเด้อตาดวง เราสุขสบายครับ
เจ้า
เรียนนะคะ
รับเด้งเฮ้ย ตาโดนเป็นติวดาบ้าน
อาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บ้านสำโรงใหม่ไทยเจริญ บ้านสำโรงเก่า อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ล้อมโดยมีพื้นฐานแนวความคิดอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่า
โครงการในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานความเป็นมาในข้างต้น ที่กรมอุทยานแห่งชาติแวดล้อมสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 มีวัตถุประสงค์
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอให้ทุกท่านปรบมือนะคะ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
นะขมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ตุเทวาชละทละวิสเมยคคันธปนาคา
จับได้ หัวหน้านางไปจับเลย
เราจะบวช3จุดนะคะ
จับได้
ข้างในสวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติ
ต้นนี้ถือว่า
ซึ่งก็เหมือนชื่อถึงความพนมนะคะยืนยงนะคะ ช่วยกันทางนี้ลูก เด็กๆนะคะ
นั่นขอ
ก็ เอาไป เป็นไม้ปลูกสร้างนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ
ไม่ได้แก๊สบอลเนาะ
มีที่พระคุณเจ้าบทจริงๆ เด็กๆผู้ชายเข้าไปจับผ้ากับหลวงพ่อก็ได้ ปกใหม่เด้อผู้ใดอยู่ตรงปกใหม่ หนึ่งสองสามเป๊ปซี่ค่ะ ชูมือขึ้นแล้วกำปั้นนะคะ
อสส เราก็มีสองหมู่บ้านนะครับ คือบ้านสำโรงเก่าและบ้านสำโรงใหม่ไทยเจริญ ในกิจกรรมที่เราทำเกี่ยวกับรักษา ป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติในตอนนี้คือที่เราทำแล้วคือตอนนี้เราทำ
แนวกันไฟ
แนวกันไฟ รอบนี้แล้วการป้องกันรักษาป่าและการตั้งจุดลาดตระเวนผู้ที่จะเข้ามากระทำความผิดในสวนรุกขชาติแห่งนี้นะครับ เราทำไปแล้วนะครับ
เครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำแนวกันไฟการตั้ง จุดสกัด หรือโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม หรือรักษาชีวิตเนี่ยนะครับเราก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับในการอยู่ในป่าเพื่อลดการพึ่งพิงจากป่าให้มากที่สุดนะครับแล้ว ก็ที่จะเพิ่มรายได้นะครับและที่สำคัญความตระหนักรู้และการสร้างจิตสำนึกเป็นเรื่องที่สำคัญนะ